เอาแล้วเอาแล้ว ได้ผลเพื่อนเพื่อนได้ผล ปลาหยัง ปลาหยัง อู้หู หมอตัวใหญ่ โอ้ <coughs> สวัสดีตอนเย็นนะครับตอน หลังเลิกงานครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาที่สวนกันหน่อย เดี๋ยว ขอยกดูรอบก่อนละ เข้ามาแรกๆเลยเพราะว่า สองวันละ ใช้ไม่ได้แล้วก็ เอาอย่างเงี้ยน้ำแห้งแล้วเดี๋ยว ดันมีสาหร่ายผักตบมาสาหร่ายขึ้นมา ปลากระดีสองสามตัว ผมว่ามันเข้าออกได้นะเนี่ย ปลากระดี เออเอา ตักไว้ก่อน โอ้ครับ วันนี้ก็ อยู่ในดงในหลืบเลยนะ <laughs> ว่าจะเปลี่ยนที่สักหน่อยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวตรง มุมมุมนู้นเนาะว่า มาตกหลายวันแล้วครับปลามันก็ไม่ค่อยกินอ่ะ <coughs> เมื่อกี้ยกรอบก็ไม่ได้เนาะ แสงสะท้อนหน่อยนะ ลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนทางดูเผื่อจะ อันนี้ ปลามันชอบอยู่ตามท่อหรือเปล่าเนี่ย พาดดงผักตบไปเลยครับ หาไม้มาค้ำก่อน นี้เปล่าเนี่ย เอาพาดผักตบไปเลย ลองดูครับเผื่อฟุกเผื่อฟุก มาตกหลายวัน หลายครั้งปลาก็ไม่กินเนาะรอบนี้ลองดูฝั่งนี้ดู ฝั่งนู้นปลาเนาะเอาแล้วเอาแล้ว เอายังเอายัง เอาแล้วเอาแล้ว ได้ผลเพื่อนเพื่อนได้ผล ปลาหยัง ปลาหยัง อู้หู หมอตัวใหญ่ อ่ะหมานหมานหมาน เอา ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนหมานมากตัวใหญ่มาก ขังขังไกลหน่อยขังจุดนู้นเหมือนเดิม เห็นไหมมันต้องเปลี่ยนแนว ใส่เหยื่อก้อนใหญ่ๆเลย สังเกตทีไรมันก็ไม่อยู่แต่แถวนี้นู่นมีแต่ปลาน้อยแล้วครับ ผมว่ามันต้องอยู่เยอะแหละแถวนี้นะ ลึกไปเปล่าอีกทีอีกที ลึกหน่อยก็ได้ว่ามันตื้นเนาะแถวนั้น น้ำมันแห้งจนลงข้างล่างแล้วครับ เพราะนั้นเราผักตบขึ้นมันก็ไม่หมดเนาะเพราะว่ามันเยอะจัดนู่นด้วย พอดีโยนที่เกี่ยวกับเชือกเชือกขาดอยู่นู่น ยังไม่ได้ซื้อเชือกใหม่มาเลย อู้ปลาหมอเมื่อกี้ถ้าได้สักสี่ห้าตัวเจ๋งเนาะโอ้หญ้าอยู่ในดงหญ้าหญ้าพาดไปพาดมา เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว จะไม่เห็นนะมันอยู่นู่นสะท้อนแสงหน่อยก็ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ พลาดผักตบชวาไปเลย <coughs> ไม่ใช่ว่าปลาน้อยมันจะมาตามไม่นะ เอ้าเงียบเลยทีนี้ หมดยัง รัดหญ้าคอมมิวนิสต์มาหน่อยนึงคัน หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่ อาหารก็ไม่ค่อยดีแล้วนะฮะมัน รู้สึกมัน ยังไง นิ่มๆแต่ไม่เละ เหมือนจะไม่ค่อยเกาะ นะ ออกแถวนั้นใช่ไหมเดี๋ยว ออกแถวนั้นใช่ไหมไปไกลๆเลย ไม่ได้ปลานิลปลาหมอก็ดีนะตัวใหญ่โหปลาปลาหมอตัวใหญ่มาก เอาปลาอะไรอันนี้ปลาอะไร กินแล้วกินแล้วปลาน้อยหรือปลาใหญ่ โอ้โหมันมีฟองอากาศขึ้นฟอดๆเลยทีนี้ เอ๊ะมันลงลึกไปหรือเปล่าฮะถ้าเหยื่อถึงดินมันก็ลุมกินนะมันก็รู้ไม่รู้อะเนาะ มันเงียบไปเลยนะ มันกินปื๊ดปัดปื๊ดปัดแล้วเงียบไปเลยแปลว่า อาหารมันอาจจะ นิ่ม อาหารมันนิ่มไปเปล่าเนาะ มันจะนิ่มไปฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะหมดอ่ะมันเสียเวลา โอ้โห ไอ้ช่วงมันจอบปลาน้อย ลองเนี่ยมันถึง โอ้โห ลองเอา เหยื่อขึ้นลอยขึ้นสักหน่อย และเหมือนว่าปลาน้อยจะตามมานั่นจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่นั่น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาแถวนี้แถวนี้โอ้ยลมพา <coughs> ไม่เป็นไร ลมพาไปนู่นอ่ะ เอาแล้วเพื่อนๆเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันดึงจมแต่มันไม่ค่อยลากครับ เดี๋ยวถ้ามันลากลากก่อน เอายังเอายัง โอ้ เนี่ยครับผักตบชวามันเยอะว่ะถือโอกาสเอาเบ็ดเกี่ยวขึ้นฝั่งเลย โอ้ โห เยอะมาก โอ้โหไปนู่นเลยทีนี้ โดนเอาไหม ลืมกดกล้องซะงั้น มันกินแต่มันแบบไม่ลากอ่ะ มันยังไง ปลาน้อยอีกแล้วมั้ง น่าจะปลาน้อยอะครับ เอายังเอายังเออ กินอยู่ครับลากอยู่ลากอยู่ ลากยังลากยัง มันลากหยุดลากหยุดฮะ ปลาอะไรกิน เหมือนมันกินปล่อยกินปล่อย ปลานิลเปล่า กินเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ย อาหารมันนิ่มด้วยเนี่ย ติดนู่นติดนี่เลยเนี่ย โยนข้ามผักตบไปแค่ฮะ เอาทีดิ มันต้องมีไซส์นะ <coughs> ต้องมีไซส์บ้างนะ จะเบ็ดไม้ไผ่มา ตกด้วยไกลว่าเบ็ดไม้ไผ่ ขาดไปแล้วพันกับ กอผักตบ อากาศร้อนจริงครับวันนี้ ตอนนี้ยังอบอ้าวอยู่เนี่ย ขนาดเย็นแล้วนะฮะเนี่ย โอ้ กินแต่แต้มครั้งแรก ครั้งหลังๆมาปลาน้อยมันลุมกินหมดนะผมว่า มันยังไง ยุง อาหารมันไม่ค่อยเหนียวเนาะ มันลงลึกไปหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ลองไปเรื่อย เดี๋ยวปลาใหญ่มันก็มาครับ โดนไปปล่อยปลาน้อยลุมกินก่อน อาหารเยอะเดี๋ยวมันก็มา คิดว่านะ โอ้โห ปลาอะไร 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 โอ้ขาเลย ปลากระดี ติดเบ็ด โอ้ ตายตายตาย เอ้ยมันกินอะไรเบ็ด ไม่ใช่กินหรอกโดนเกี่ยว เนี่ย เกี่ยว เกี่ยวรถปลากระดี โอ้ อะไร แล้วก็ล่อไอ้ช่อนซะเลย ไม่แน่นะเนี่ยล่อไอ้ช่อนได้นะเนี่ย เอ๊ะวันนี้เพื่อนนกกวักเราไม่มาเนาะหายไปไหนไม่รู้ คนเอาไปกินแล้วมั้ง หายต่อมเลยอ่ะ ผมกลัวมีคนไป ดักกินมาเนาะ สงสารมัน แต่ไม่เห็นจริงนะไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวสรุปทีเดียวเพื่อนๆโลแบตแล้ว เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับแบตมันหมดนะที่อยู่สวนเมื่อกี้นะครับผมก็เลย เอ่อปลานะเออยังไม่ได้ปล่อยเลยอ่ะมันเลยตัวเดียว ก็เลยยังอยู่ตรงนั้นอ่ะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปล่อย ปลาหมอตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ก็เลยมาบ้านนะ ก็เลยไม่ได้ปลาอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่รู้ทำไงเนาะ ก็ได้มีเห็ดนะมีเห็ดนางฟ้าแล้วก็ มีกระเจี๊ยบแล้วก็ปลาแซลมอนปลาแซลมอนนี่ไม่ได้ตกมาจากสระนะตกมาจากตลาดแมคโคร นะครับ ก็เลยมาคลุกกับซอสปรุงรสแล้วก็ มีน้ำปรุงน้ำปลาอะไรเงี้ยตามเราชอบนะแล้วก็จะนึ่งไปเลยหน้าตาเป็นไงไม่รู้เนาะเมนูเย็นนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่ๆหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมนะ วันนี้คนบ้านนอกอยู่ในเมืองก็ไม่ได้ปลาเช่นเคยนะก็มาเจอเมนูแบบนี้อีกนะครับ มาลุ้นกันหน้าตาเป็นไงครับ อ่านี่ เมื่อกี้ผมไปเก็บไอ้มะรุมอ่อนมาแล้วก็ดอกมันก็เลยมาโปะหน้าไว้นะอันที่เห็นนี้เป็น กระถิน ไม่ใช่กระถินอุ้ย ผักไอ้ตำลึงริมรั้วยอดตำลึงมีสองสามยอดนำมาล้างใส่ นะครับ กินผักกับปลากินเห็ดวันนี้เนาะ ตกปลาก็ไม่ได้ไม่รู้ทำไงได้ก็ไม่พอกินนะครับก็เลยต้องมาหาอย่างนี้กินนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับกับ พี่ๆทุกท่านนะ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองก็ขอจบคลิปด้วยกับเมนูนะนึ่งผักนึ่งปลาแบบนี้นะครับ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ